แบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองที่มีต่อการส่งเสริมศักยภาพด้านพลศึกษา คำชี้แจง หนึ่ง ให้นักเรียน ผู้ปกครองทำความเข้าใจข้อคำถาม เกี่ยวกับระดับความพึงพอใจต่อการส่งเสริมศักยภาพด้านพลศึกษาของโรงเรียนหรือดูจากวีดิทัศน์ทีละข้อ สอง นักเรียนสามารถเข้าถึงแบบสอบถามฉบับภาษามือได้ที่ช่อง YouTube Setsatian Channel โดยสแกน คิว อาร์ Code สาม ทำเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องที่ตรงกับระดับความพึงพอใจของท่าน นักเรียนทีละข้อจนครบทุกข้อ ซึ่งกำหนดเกณฑ์ไว้ดังนี้ ห้า หมายถึง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด สี่ หมายถึง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก สาม หมายถึง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับปานกลาง สอง หมายถึง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับน้อย หนึ่ง หมายถึง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับน้อยที่สุด หนึ่ง มีการแจ้งแนวทางการส่งเสริมศักยภาพด้านพลศึกษาแก่นักเรียนและผู้ปกครอง กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน สอง มีการทดสอบสมรรถภาพทางกายก่อนและหลังการฝึก กรุณาเลือกความพึงพอใจของท่าน สาม มีการออกกำลังกายหลังเลิกเรียนสัปดาห์ละ สาม วัน วันละ หกสิบ นาที กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน ท่าน หรือนักเรียนมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมการส่งเสริมศักยภาพด้านพลศึกษาในระดับใด สี่ กิจกรรมเต้นแอโรบิกทุกวันพุธร่วมกับนักเรียนทุกคน กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน ห้า กิจกรรมส่งบอลลอดขา กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน หก กิจกรรมส่งบอลข้ามศีรษะ กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน เจ็ด กิจกรรมเดินสี่ขาตามเส้น กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน แปด กิจกรรมเดินสองมือตามเส้น กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน เก้า กิจกรรมส่งบอลข้ามแนวลำตัว กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน สิบ กิจกรรมนอนหงายเดินสี่ขา กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน สิบเอ็ด กิจกรรมกระโดดตบ กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน สิบสอง กิจกรรมกระโดดเชือก กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน สิบสาม มีสื่อวีดิทัศน์ภาษามือและอุปกรณ์ออกกำลังกายเพียงพอ กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน สิบสี่ มีครูสาธิตและร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายทุกครั้ง กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน สิบห้า นักเรียนมีสมรรถภาพทางกายเพิ่มขึ้น กรุณาเลือกระดับความพึงพอใจของท่าน